สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ช่องทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย พิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ บทที่ว่า งานถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ในวันคุ้มครองโลก ชาวสวรรค์เขาชื่นชม อนุโมทนาสาธุการกับงานครั้งนี้ เขากล่าวขวัญกันทั่วไป และจะมาร่วมงานบุญด้วย เพราะเขาเห็นผลแห่งบุญ เรื่องบุญเขาจะไม่ปฏิเสธ อนุโมทนาบุญ สาธุ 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 บุญใหญ่นี้จะเป็นแสงสว่างให้ทั้งโลกและสวรรค์เปล่งประกาย ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีต้อนรับสัญญาบัตร พัดยศและผ้าไตร พระราชวิเทศวชิระเวที เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ
เทศวชิระเวที
เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา
ในลำดับต่อจากนี้ไป
เวลา 17 นาฬิกา
จะเป็นพิธี ศูนย์กลางพิธี
ณอุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ
อัญเชิญผ้าไตร กัลยาณมิตราสุวีรา
และผ้าไตร
รัตน์
ของพระราชวิเทศวชิระเวที เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย หลังได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นราช โดยได้ประกอบพิธีตามหลักพระพุทธศาสนา และได้รับความเมตตาจากพระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ ในการนี้นายสมคิดจันทมลึก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานฝ่ายฆราวาสได้เป็นประธานในพิธีอ่านพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราช ให้พระวิเทศธรรมาภรณ์เป็นพระราชวิเทศวชิระเวที ทั้งนี้เพื่อเป็นการถวายมุทิตาจิตแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าเลื่อนสมณศักดิ์ในครั้งนี้ โดยพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง พร้อมด้วยพระสงฆ์สมณศักดิ์9รูป ได้เจริญชัยมงคลกถา โดยมีพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ภายในพิธีดร.ประกอบจิตรกิติ เป็นผู้อัญเชิญสัญญาบัตร พลอากาศโทธีระ สุทธิพันธ์ เป็นผู้อัญเชิญพัดยศ นายปราณสุวี อ่าวอารามรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้อัญเชิญผ้าไตร และนางสาวอภิสรา เกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ร่วมกับถวายมุทิตาสักการะในโอกาสนี้ด้วยสำหรับประวัติพระราชวิเทศวชิระเวที อายุ 61 ปี พรรษา 33 เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา บรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2531 ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวัฒนาราม กรุงเทพมหานคร โดยมีพระพุทธิวงศมุนี เป็นพระอุปัชฌาย์จบการศึกษานักธรรมเอก ปริญญาธรรมประโยค 1-2 ปริญญาตรี คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโท พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันค้นคว้าวิจัยพุทธ จงหว่า ไต้หวัน ปริญญาเอก ศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยเสฉวน สาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจุบันปฏิบัติศาสนกิจการคณะสงฆ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ในด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ปฏิบัติศาสนกิจ เป็นผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกาย ประธานมูลนิธิธรรมกาย ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซีย และแอฟริกาเป็นต้น ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม ได้จัดพิธีตัดปอยผม และปลงผมในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ในปีพุทธศักราช 2568 ได้จัดบวชสามเณรขึ้นทุกศูนย์อบรมทั่วประเทศ เกิดกระแสการตื่นตัวในการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเป็นจำนวนมาก การตัดสินใจบวชสามเณรของน้องๆเยาวชนในช่วงปิดเทอม แม้ว่าจะเป็นเพียงเวลาสั้นๆ แต่ได้มาทำคุณประโยชน์ให้กับตนเอง เป็นบุญใหญ่ รวมถึงได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครอง ได้ปลื้มอกปลื้มใจ คิดดีทำดีสร้างบุญใหญ่ ตั้งใจบวชให้ผู้ปกครอง สำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายใหม่ในปีนี้ ได้จัดพิธีตัดปลอยผมให้กับว่าที่สามเณร โดยมีผู้ปกครองพร้อมด้วยคณะญาติ และเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการ ได้ร่วมพิธีตัดปลอยผมให้กับนาคยุวธรรมทายาท ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติอบอุ่น ตื้นตันใจให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อทำพิธีปลงผมให้แก่นาคยุวธรรมทายาทตามประเพณีของการบวชที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับตัดความกังวลห่วงใย ก่อนที่นาคยุวธรรมทายาทจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเส้นทางธรรม และจะได้รับการฝึกฝนอบรมจากพระอาจารย์ พระพี่เลี้ยงคอยดูแลแนะนำอย่างใกล้ชิด จะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงให้กับเยาวชน จากการฝึกฝนอบรม สามารถเติบโตเป็นทรัพยากรอันมีคุณค่า และพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีมอบบาตรและผ้าไตรให้แก่นาคยุวธรรมทายาท โดยผู้ปกครองได้อธิษฐานบาตรและผ้าไตร ก่อนที่นาคยุวธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครอง ซึ่งการขอขมาเพื่อให้นาคยุวธรรมทายาทได้ระลึกนึกถึงบุญคุณบิดามารดา หรือผู้ปกครองที่ได้เลี้ยงดูแล ได้ขอขมาที่ได้ล่วงเกินกันและกันในอดีต เพื่อเป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันตามด้วยพิธีมอบบาตรและผ้าไตรแก่นาคยุวธรรมทายาท ซึ่งทุกขั้นตอนของกิจกรรมงานบุญในวันนั้น เป็นภาพแห่งความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ
ขอท่านทั้งหลาย ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี
คือเราไม่ทราบนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงอยากบวช แต่พอถึงวันที่โรงเรียนเขามีแจ้งกิจกรรมเนี่ยค่ะเขาจะไปบอกคุณย่า ขอบวชทุกครั้ง แล้วก็เขาก็จะมีความสุขที่ได้บวชอะค่ะ บวชมา2 ครั้งแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ขอบวช ปีนี้ก็ขอบวชอีกปีหนึ่งแล้วก็เลย อนุญาตให้มาบวช คือจากเด็กที่เป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มมี พัฒนาการคือพูดเก่งขึ้น อยู่ใน กับเพื่อนๆเขาก็มีเหมือนกับว่า จากเด็กอยู่คนเดียวเนาะไม่ค่อยคุยไม่ค่อยอะไรเขาเจอคนนู้นคนนี้เขาจะคุยจะพูดจะเล่าเรื่องที่อยู่ที่วัดให้ย่าฟัง ว่าไปอยู่ที่วัดทำอะไรบ้าง ตื่นมาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเขาก็จะอาบน้ำเองได้เข้าห้องน้ำก็คือทำความสะอาดตัวเองรู้จักมีระเบียบวินัยมากขึ้นทำให้เด็กรู้จักรับผิดชอบตัวเองคือไม่ต้องให้เราทำอย่างเราเคยทำให้เขาทุกอย่างเนี้ยเขากลับไปบ้านเขาจะ ช่วยล้างจานกวาดบ้านใส่เสื้อผ้าเองเก็บผ้าอะไรเงี้ยช่วยได้เยอะ แล้วก็ทำอะไรเขาก็จะมีเวลาของเขาว่าเอ้ยเวลานี้เขาต้องทำอันนี้ทำอะไรสวดมนต์ทุกวันค่ะ สวดมนต์เย็น ก่อนนอนก็คือสวดมนต์ไหว้พระนอน รู้สึกปลื้มใจกับหลาน เดี๋ยวเขาใส่ผ้าเหลืองยิ่งมีความรู้สึก ปลื้มใจวันที่บวชแต่วันนี้ก็คงยังไม่ได้เห็นผ้าเหลืองก็คงดูผ้าขาวไปก่อน
วันนี้ก็เด็กๆ2คนที่มาบวชนะคะ ก็จริงๆตอนที่คุยกับเขาเรื่องบวชอะค่ะ ก็ไม่ได้งอแงมากนะคะ ก็ถือว่ามีบุญสำหรับเด็ก2คนนะคะ ที่เขายอมบวชง่ายๆนะคะ แล้วก็จริงๆสิ่งที่คาดหวังอะค่ะ คืออยากให้พี่น้องเขาดูแลกันด้วยนะคะ ก็เลยขอให้มากันทั้งคู่นะคะ เพื่อจะได้มาดูแลกัน แล้วก็มาฝึกวินัย ฝึกระเบียบ ฝึกการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนะคะ จริงๆตอนที่ เขาตัดผมอะค่ะ คือเขาก็ดูไม่ได้งอแงที่โดนตัดผมนะคะ ก็ดูหน้าตาก็ปิติยินดีอยู่
ตอนที่ ตัดปลอยผมครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะครับเรารู้สึกว่าเราจะเห็นลูกของเราเนี่ยโอเคถึงจะเป็นการนับหนึ่งนะครับในการเริ่มมาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเริ่มที่จะบวชนะครับก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับแล้วเราก็นึกถึงตอนตัวเองที่เราบวชครั้งแรกให้กับพ่อแม่อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าภาพมันกลับมาแล้วก็รู้สึกแบบ ดีใจนะครับปลื้มปิติแล้วก็ รู้สึกดีครับก็พยายามอยากจะให้เขาลองทบทวนตัวเองดูว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะอยากบวชเพิ่มเติมก็อันนี้ก็ให้เขาได้ลองมาซึมซับดูรู้สึกดีใจนะครับเพราะถือว่าเป็นการบวชครั้งแรกของเขาทั้งสองคนนะครับก็หวังว่าลูกๆจะได้ฝึกนะครับทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะครับฝึกเรื่องวินัยของตัวเองในการบวชครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณโครงการดีๆด้วยนะครับของศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธารานะครับแล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าโครงการนี้น่าจะมอบอะไรดีๆให้กับน้องๆนะครับก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเรื่องวินัยเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองนะครับแล้วก็การปรับตัวเข้ากับสังคมเพื่อนๆนะครับก็น่าจะทำให้เขาได้มีการฝึกฝนนะครับอันนี้ก็เป็นความต้องการพื้นฐานแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องแบบได้เต็มที่อย่างน้อยคือเขาให้มีความสุขแล้วก็มีความเต็มใจที่จะมาเนี่ย ในมุมเราที่เราเป็นคุณพ่อเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
วัดพระธรรมกายมอบทุนทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาค่ะ คุณสวีท่าซิน ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายชาวเมียนมาในเมืองมันดาเลย์ได้นำปัจจัยที่ส่งมาจากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายน้อมถวายเพื่อบรรเทาทุกข์แด่พระภิกษุสามเณรในวัดเมียเจ้าจำนวน 5 ล้านจัต วัดมหาวิชิดายงจำนวน 500,000 จัต และคณะแม่ชีวัดยดานะเต็งกีจำนวน 500,000 จัต พร้อมทั้งได้ถวายสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นอาทิ มุ้งกันยุงและเครื่องนอนแด่คณะสงฆ์ผู้ประสบภัย ซึ่งอารามและโรงเรียนปริยัติธรรมได้รับความเสียหายไม่สามารถพักอาศัยและประกอบศาสนกิจภายในวัดได้ ในส่วนสิ่งของจำเป็นต่อการบรรเทาทุกข์ที่เปิดรับบริจาคได้แก่ อาหารพร้อมรับประทาน น้ำดื่ม เครื่องนุ่งห่ม ผ้าห่ม รองเท้าแตะ เต็นท์พักอาศัย ผ้าใบกันฝน เสื่อ มุ้ง เวชภัณฑ์ ชุดทำแผล อุปกรณ์สุขอนามัย สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก กระดาษชำระ ผ้าอนามัย ไฟฉาย ซึ่งทุกท่านสามารถบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์การเรียนรู้โถงช้างเอราวัณ วัดพระธรรมกาย ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และผ่านธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย เลขที่บัญชี 1521202087 ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 เพื่อให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ในจังหวัดฉะเชิงเทราและใกล้เคียง ได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยความตั้งใจเป็นประจำนั้น จะน้อมนำใจผู้สวดให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีใจใฝ่ในการศึกษาหนทางสายกลางเพื่อความดับทุกข์ได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อ ทั้งยังได้แสดงธรรมเรื่องเหตุแห่งแผ่นดินไหว 8 ประการ และเรื่องความสำคัญของวันคุ้มครองโลกวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งพระอาจารย์ได้ชักชวนผู้มีบุญทุกท่าน ถ้าไม่ติดภารกิจอันสำคัญ ก็อยากให้ทุกท่านได้ไปร่วมงานบุญในวันที่ 22 เมษายน ที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งจะมีการรวมคณะสงฆ์เพื่อมารับถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ คาดว่าจะมีคณะสงฆ์กว่า 100,000 รูป มาเป็นเนื้อนาบุญในวันงาน ซึ่งเป็นการรวมคณะสงฆ์ครั้งประวัติศาสตร์ ก็อยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ครั้งสำคัญนี้ค่ะ พร้อมกันนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกท่านที่ได้มาสวดมนต์ในครั้งนี้ไปทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ด้วยการไปชักชวนผู้มีบุญมาสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาพักกาย พักใจ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน และที่สำคัญทุกท่านได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยหัวหน้ากองสมาธิเพื่อสันติภาพได้รับเกียรติจากพุทธนิกายหลักของเกาหลีใต้ เพื่อไปเผยแผ่ธรรมะและสอนสมาธิณวัดพงอึนซาใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะ พระอาจารย์ปรมัย ธนินสโร หัวหน้ากองสมาธิเพื่อสันติภาพ ได้รับเกียรติจากพุทธนิกายหลักของเกาหลีใต้ ให้เดินทางไปเผยแผ่ธรรมะ และสอนสมาธิณวัดพงอึนซา ใจกลางกรุงโซล ในงาน Seoul Meditation Summit ซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับชาติ และมีผู้สนใจเข้าร่วมจากทั่วประเทศ ในคลาสสมาธิของพระอาจารย์ ซึ่งแปลเป็นภาษาเกาหลีโดยพระครูวิเทศธรรมคณาภรณ์จากวัดภาวนาคยองจู โดยมีชาวเกาหลีเข้าร่วมกว่า 100 คน โดยหลายท่านมีพื้นฐานการฝึกสมาธิมาแล้ว เมื่อได้รับคำแนะนำอย่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเรื่องการวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย ด้วยความมีสมาธิ มีสติ และความสบาย หลายคนสามารถสัมผัสถึงความสุขจากใจที่สงบนิ่ง ปราศจากความคิด จนไม่อยากจะลืมตา บรรยากาศเต็มไปด้วยความประทับใจ หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับการฝ่าฟันอุปสรรคในการฝึกสมาธิ ขณะเดียวกันก็เปิดใจแบ่งปันประสบการณ์ที่ตนเคยพบเห็น เช่นอาการตัวโยก ตัวขยาย ซึ่งล้วนเป็นสัญญาณของจิตที่เริ่มเข้าถึงความนิ่งลึกผู้เข้าร่วมหลายท่านบอกว่ารู้สึกได้รับแรงบันดาลใจครั้งใหม่ที่จะฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพื่อเติมเต็มความสุขให้กับจังหวะชีวิตที่เร่งรีบ และเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นความรักความเมตตา และความปรารถนาดีต่อผู้อื่นและโลกทั้งใบ ซึ่งการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ของพระอาจารย์ยังได้เป็นตัวแทนของประเทศในการเชื่อมสัมพันธ์กับคณะสงฆ์เกาหลีในวัดสำคัญต่างๆในกรุงโซลอีกด้วยค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษก็ได้จัดสอนสมาธิแก่ชาวท้องถิ่นค่ะ โดยภายในงานพระมหาสรัญ ปิยนโร ได้กล่าวทักทายชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้เมตตากล่าวถึงหลักการทำสมาธิเบื้องต้น ตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ให้นึกนิมิตไว้กลางท้องอย่างเบาๆสบายๆ จากนั้นได้นำนั่งสมาธิเป็นเวลา 30 นาที แล้วได้สอบถามถึงผลการปฏิบัติธรรม ซึ่งหลายท่านพบกับความสบาย ความสุขภายใน มีบางท่านเห็นแสงสว่าง จากนั้นพระอาจารย์ได้เล่าถึงการประยุกต์ใช้สมาธิในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันตัวอย่างเช่น เวลารถติดเริ่มจะหงุดหงิด ให้รู้เท่าทันอารมณ์ว่าเรากำลังหงุดหงิด แล้วเปลี่ยนความสนใจจากอารมณ์นั้นมาที่ศูนย์กลางกายแทน ก็จะช่วยลดอาการหงุดหงิดลงได้ หรือเวลามีความเครียดเกิดขึ้นในที่ทำงาน อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรทั้งๆที่มีความเครียด ให้หาที่สงบนั่งหลับตา ทำใจให้สงบก่อน แล้วถึงค่อยตัดสินใจทำอะไรต่อไป ซึ่งจะทำให้ตัดสินใจได้ไม่ผิดพลาด และลดการกระทบกระทั่งกันในทีมงานได้อีกด้วย ซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาทั้งหมดเป็นเพียงการชี้นำ ภายหลังจากที่ทุกท่านได้รับฟัง ก็เกิดความคิดจะเอาสมาธิไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน วันนี้ทุกคนเลยกลับบ้านไปพร้อมรอยยิ้มความสบายใจ และแนวความคิดใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาของตัวเองและคนรอบข้าง บางท่านหลังจากจบคลาสแล้ว ก็เข้ามาขอบคุณและวางแผน จะนำคำแนะนำเหล่านี้ไปขยายผลต่อไปเป็นวงกว้าง เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขให้แก่โลกใบนี้ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายดานีดินประเทศนิวซีแลนด์ ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และนำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรลัคนาเฟอร์กี้ และกัลยาณมิตรพรชนกแอนเดอร์สัน นำกล่าวคำถวายจากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์แปลแถวเพื่อรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากสาธุชน ซึ่งถือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ภาคบ่ายเริ่มต้นด้วยการสร้างบารมี ด้วยการประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยสาธุชนได้ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งประธานผ้าป่าในเดือนเมษายนคือ พระมหาอัสรางกูล สุวรชโย โดยตัวแทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร ศศิธร เพนส์ และกัลยาณมิตรพรชนก แอนเดอร์สัน พร้อมกันนี้คณะประธานและผู้มีบุญที่มีสหวาระเดือนเกิดในเดือนเมษายนนี้ ก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม จากนั้นเวลา 15:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งตรงกับเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ซึ่งทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพราะวันเวลาแต่ละคืนละวันที่ผ่านมา ล้วนเป็นไปด้วยการสร้างบารมี สั่งสมความดีอย่างตลอดต่อเนื่อง แม้จะมีอุปสรรคทั้งภายนอกภายใน แต่หมู่คณะของเรานั้นไม่เคยย่อท้อ และมุ่งมั่นมุ่งหน้าเติมบุญให้ดียิ่งยิ่งขึ้น เพราะจุดหมายปลายทางที่สุดแห่งธรรมนั้น คือเป้าหมายของเรา เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ กัลยาณมิตรลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระ เนื่องในวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ต่อด้วยพิธีจุดชวาลบุญ บูชามหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญองค์พระธรรมกาย และกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์ จารุสภา และครอบครัว กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมาชัยสงครามและครอบครัว ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญบูชาข้าวพระ และพิธีกล่าวคำถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเกอร์ และกัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พร้อมกันนี้ท่านประธานแต่ละคณะก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนสาธุชนก็ได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวสารงานบุญต่างๆที่ทางวัดจะได้จัดในโอกาสต่อไปเพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันรวมทั้งได้มอบของที่ระลึกให้ลูกพระธรรมที่เกิดเดือนนี้ก่อนที่จะได้ร่วมกันรับชมประมวลภาพกิจกรรมงานบุญตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อทบทวนบุญปลื้มๆกันค่ะ และในเวลา 20:30 น.ตามเวลาธรรมกายคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญกับพิธีบูชาข้าวพระเพราะหากเรามีเป้าหมายที่จะไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมอย่างแท้จริงเราต้องไม่ขาดการบูชาข้าวพระเพราะบุญนี้จะย่นย่อระยะทางในการสร้างบารมีเป็นบุญพิเศษที่จะทำให้เจ้าของบุญที่มาประกอบพิธีกรรมทั้งภายในและต่างประเทศได้บุญใหญ่ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศรวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับที่ 1 จังหวัดเลยอันดับที่ 2 จังหวัดหนองคายอันดับที่ 3 จังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่ 4 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่ 5 จังหวัดมหาสารคามอันดับที่ 6 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 8 จังหวัดสกลนครอันดับที่ 9 จังหวัดร้อยเอ็ดและอันดับที่ 10 จังหวัดแพร่ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 4 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 17 อันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นครหลวง 10 และอันดับที่ 10 นครหลวง 11 ค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,277,818,181 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ เพื่อกตัญญูบูชาหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระ อายุวัฒนมงคล 81 ปี ในวันคุ้มครองโลก วันอังคารที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน สมัครเรียนพระอภิธรรมศึกษา โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โดยในวันอาทิตย์ต้นเดือนสามารถสมัครได้ที่บริเวณเสา O26 และ O27 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0853522014 ค่ะ วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ระดมความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมา โดยสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์ประสานงานรับบริจาค เพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์และประชาชน ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมา ณ อาคารโถงช้างวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย เลขที่บัญชี 152-120-2087 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปาเปนะระมตีสุจี คนมีใจสะอาดย่อมไม่ยินดีในการทำชั่วค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ